นั่นก็ได้ความคิดอันนี้ก็คือลักษณะของการฝึกทักษะความคิดให้กับ นักเรียนก็คือผ่านตัวอะไรครับตัวละครที่เป็นนิทาน ให้คิดว่านี่คือวิทยาศาสตร์คือความสมดุลของต้นไม้ของผลไม้ บางครั้งคนจะไปนอนไหมฮะใต้ต้นทุเรียน นอนแล้วอ้าปากด้วยอยากกินทุเรียนจัง อาจารย์ว่ากลับไปนอนใต้ต้นทุเรียนกับต้นตะขบจะไปนอนต้นไหนฮะ นะอ้าปากต้นตะขบลงมาก็ยังหวานแต่ต้นทุเรียนนอนอ้าปากน้ำลายฟูมปากเนี่ยเป็นไง ปากฉีกเลยฮะนั่นหมายความว่าให้คิดอ่านอังกฤษคิดเป็นสำนวนไทยอ่านอังกฤษคิดเป็นเรื่องราวนะครับ กลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพอ่านแล้วรวยด้วยขนม โครงสร้างโครงงานด้วยการอ่านเห็นไหมฮะ สร้างโครงงานด้วยการอ่านอ่านแล้วก็สร้างโครงงาน จะสร้างอะไรด้วยเอาต้นกล้วยมาทำอะไรนะฮะก็เขียนเป็นโครงงานอ่านเพื่ออาชีพเกษตรกรเลี้ยงพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆต้นไม้สุภาษิต แปลว่าพุทธภาษิตสุภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยอ่านมา แล้วก็ e-book นะ electronic book ก็คือ มันมีงานต่างๆที่เขาทำเป็น e-book นะครับก็เอามาส่งเสริม พลานามัยกีฬาเพื่อการอ่านเห็นไหมฮะ เกมสุขภาพเพื่อการอ่านสปาทำให้หน้าเด้ง ผลไม้ที่ทำให้หายเป็นสิว น่าสนใจนะอาจารย์ กินอะไรแล้ว การถ่ายจะสะดวกขึ้น กินอะไรแล้วจะทำให้การถ่าย ไม่สะดวกนั่นหมายความว่าสมุนไพรน่ารู้สมุนไพรใกล้ตัวนะกินเพื่อสุขภาพมันมีตัวไหน ยาช่วยชีวิต อ่านสักนิด เพิ่มปัญญาไปว่าต้องอ่านฉลาก ยา ให้เด็กเรียนรู้ว่าอย่าเชื่อโฆษณาทุกวันนี้เป็นไงฮะหน้าขาวก็ไปโบ๊ะกันนมแพะนมแกะเป็นไงฮะโบ๊ะกันเข้าไปผลสุดท้ายคางบิดคางเบี้ยวปากเบี้ยว ถ้าจะให้หน้าขาวทำยังไงครับ ทำยังไงฮะ ก็คือ มะขามฮะ น้ำมะขามเนี่ยทาบางๆนะครับแล้วก็ใช้ดินสอพองพอกเสร็จแล้วฮะ หน้าเราเนี่ยจะมีกรดอ่อนๆเนี่ยกัดไม่ให้เป็นฝ้า ทำ1 เดือนฝ้าหายนะครับที่ใครเป็นหมีแพนด้า หายทันทีแล้วก็พอเป็นหมีแพนด้าแล้วเอามะขามเปียกเนี่ยมันจะมีกรดนะเป็นกรดอะซิติกอ่อนๆทา เสร็จแล้วก็โบ๊ะด้วยดินสอพอง มันก็จะ ดีขึ้น ถ้าอาจารย์ใช้น้ำผึ้งชโลมไปอีกหน้าก็จะเด้งหน้าก็จะเต่งตึงไม่มีรอยตีนกาถ้าใส่มะแตงกวาเข้าไปอีก นะฮะ หน้าก็จะเริ่มเนียนขึ้น สวยขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้โลกแกะราคาแพงๆใช้แตงนี่แหละใช้มะขามนี่แหละราคาถูกด้วยแต่ เวลาทาแล้วทาตอนที่สามีไม่อยู่เพราะถ้าสามีอยู่เดี๋ยวหาว่าผีหลอก แล้วอย่าทากลางคืนเพราะทากลางคืนแล้วสามีเอาลงเตียงแน่ๆเพราะหมอนมันจะเคลอะไปด้วยคราบฉะนั้นก็ต้องดูนะฮะ วิทยาศาสตร์อะไรครับท่านจะจัดกิจกรรมอะไร วิทยาศาสตร์น่ารองน่ารู้คู่การทดลองเห็นไหมฮะ วิทยาศาสตร์ก้าวไกลเด็กไทยรักการอ่านแปลว่ามันมีอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าอ่าน รู้รอบ รอบรู้รอบตัวแปลว่าในบรรยากาศมีอะไรบ้าง ถ้าผมก็ไม่อธิบาย ให้อาจารย์ไปคิดแต่ว่าอาจารย์คิดไหมสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ย อาจารย์คิดนะฮะแข่งขันตอบปัญหาพัฒนาเชิงเชาเอาวิทยาศาสตร์มาตอบนะฮะ เป็นข้อสอบจะเป็นข้อสอบเป็นคำถามการอ่านเห็นไหมฮะเป็นกิจกรรมดนตรีเพื่อการอ่านวันนี้เดี่ยวขิมเดี่ยวจะเข้เดี่ยวเคนเดี่ยวซอเดี่ยวโหวต การอ่านเพื่องานศิลปะอ่านแล้ววาด อ่านแล้วพูด อ่านแล้วแสดง สานฝันวันเติมสีแปลว่าแจกกระดาษให้เด็กไปคนละแผ่นให้สีไปอยากวาดอะไรวาดมา เอาสีไปสาด เอาสีไปดีด เอาสีไปเป่าอยู่ที่นี่ ฝึกนะฮะ กิจกรรม ครอบครัว นักอ่าน มีมุมหนังสือไหมประกวดนะฮะ บรรยากาศห้องหนังสือจะสื่อจะเด็กทำได้นะฮะ ทุกที่ทุกเส้นทาง เมื่อยามว่างต้องอ่าน เล่านิทานด้วยลีลาภาษาสัมผัสกายนั่นหมายความว่า เป็นภาษาใบ้ แปลว่ายังไง อะไรฮะ ตกปลาเห็นไหมอาจารย์รู้เลย ผมยังไม่ได้บอกว่าอะไรอาจารย์ทายได้แล้ว นั่นหมายความว่า ลักษณะอย่างนี้ควรฝึก อะไรฮะ อาจารย์ว่าเด็กจะรู้ไหม รู้ถ้าเด็กเคยเห็นพ่อแม่ เล่น อย่างนี้ล่ะอาจารย์ สนุกเกอร์ อย่างนี้ล่ะ ตะกร้อหรือฟุตบอลนั่นหมายความว่าลีลาและท่าทางเราจะเล่าเป็นนิทานแต่เป็นนิทานใบ้ ไม่จำเป็นคืออ่านอะไรตรงนี้ต้องฝึกอ่านอะไรอ่านใจ โดยใช้สมองคิดซึ่งทักษะแบบนี้ต่างประเทศเขาทำละครใบ้ไม่มีการพูดเลยแต่เป็นท่าทางอาจารย์ต้องคิดเอง ว่าเขาว่าอะไร เพราะอะไรครับ นาฏศิลป์น่ะ เป็นอะไรฮะ มาสิ อันนี้ได้ไหมอาจารย์ มึงไปซะ ได้ไหมฮะ พอเสร็จปุ๊บถ้าออกมา เป็นอะไรฮะ ยักษ์ อะไรฮะ เห็นไหมผมไม่ได้บอกแต่ว่าเช่นเดียวกันอาจารย์คิดได้นักเรียนก็คิดได้เพราะเขามีพื้นฐานของการเรียน รู้ตัวไหนเป็นตัวยักษ์ตัวไหนเป็น รู้แล้ว ทั้งที่ท่าทางน่ะ มันจะออก บอกบุคลิกบอกลักษณะเพราะปัญญามีนักเรียนจะเหมือนกันเลยอาจารย์เอาไปลองใช้กับนักเรียนแล้วตอบเหมือนอาจารย์เป๊ะเลย ทั้งที่ไม่มีหนังสือไหนเขาทำนะอาจารย์ แต่พอมันออกมา เล่านิทานด้วยลีลา และภาษากาย นี่ฮะ ซึ่งพอเห็นแล้วนักเรียนบอกอาจารย์หมดเวลาแล้วเหรอลูก ออก10 นาทีนะทีนี้ไปดูผลงานของนักเรียนนะครับอาจารย์ เราจะเป็นมืออาชีพแล้วผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไร อาจารย์ทายนะทายอย่างเร็ว นี่คือผลงานนะครับที่เกิดจากการอ่าน แล้วการเรียนรู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษที่เป็น World Class Standard เป็นอะไรครับ วัวแก่กินหญ้าอ่อน วัวแก่กิน หญ้าอ่อน <laughs> นั่นหมายความว่าชัดเจนนะครับ อะไรครับ อะไรนะ ชีปล่อยปลาแห้งครับอาจารย์เนี่ยเขาเขียนว่าแห้ง ชีใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ามันเป็นคำพ้องรูปนะเอาพ้องเสียงนะฮะ ดูต่อนะฮะ ชัดไหมอาจารย์ แปลว่าเด็กคิดเองโดยที่ไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอารูปคนด้วยจออาบอจับเลยแล้วเขาก็ออกแบบเองนะครับว่าจับเนี่ยตัวบอก็มีมือซึ่งมันเป็นตัวจอจานที่ประหลาดมาก บอยไม้ที่ประหลาดมากนั่นหมายความว่าทักษะของการคิดมันออกมา แล้วมันใช้ได้นะฮะ ถ้าเด็กไม่เป็น World Class Standard จะรู้จักคำว่า tiger ไหมครับเห็นไหม son บุตรชายขาย sell tell บอกออกเอาคำแม่วัวหัว head get ได้รับจับ cat แม่เสือเสือ tiger เอามาแล้วครับคำแรก นั่นหมายความว่าเกิดจากการเรียนรู้นะครับ กว่าถั่วจะสุก งาก็ไหม้ อะไรครับ อันนี้อาจารย์ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ทุกครั้ง หนูตกถังข้าวสารอาจารย์คิดได้ยังไงเมาส์แปลว่าหนู คิดในคิดในคิดนั่นหมายความว่าชัดเจนนะครับหนูตกถังข้าวสารนะครับ หมาเห่าใบตองแห้ง เท่าหัวงู ไก่ปืนเที่ยงเก่งมาก สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ ใกล้เกลือกินด่างถ้าอาจารย์เก่งภาษาอังกฤษอาจารย์จะได้ไปได้นะฮะ ตาเป็นสับปะรด นจนี่คือหนองจอกนะครับ วัวพันหลักเก่งมากครับวัวพันหลักหลักกิโล ตรงๆพายเรือในอ่าง ปลาหมอตายเพราะปาก อาจารย์อยากได้ถ่ายรูปเอา กลมเป็นสับเป็นมะนาวนะครับรามนะแล้วอันนี้ขนมปังอันนี้แตงโมนะ watermelon นะ bread นะ อันนี้เขาจะเขียนเท่ากับแต่อันนี้ กลมเป็นมะนาวนะเขาก็ใช้ได้นะเป็นประโยคได้เป็น sentence ได้ อะไรครับ ผ่านครับ เกลือจิ้มเกลือเก่งครับ อะไรนะอะไรนะ เห็นเงินตาโต ต้นไม้ ใหญ่ ต้นไม้ร่มนกเกาะนะครับต้นไม้ร่มนกเกาะนะครับ อันนี้ดีนะอาจารย์ ดูอาจารย์ดูนะข้าว แดงแกงร้อนอาจารย์ดูภาพนี้ข้าวเขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอาเกษตรนะครับเอาหัวแครอทมาเป็นเรสนะฮะแล้วก็พริกแดงนะครับเอามาใส่แกงแกงนั้นเหลือแต่ก้างเห็นไหมฮะแปลว่าคิดนะฮะแล้วมันร้อนร้อนจนเหลือแต่ก้างแล้วก็มาเป็นมัชรูมซึ่งมาหาข้าวแดงแกงร้อนนั่นหมายความว่าอาหารทุกอย่างเอามาลงในหม้อมันคิดได้หลายอย่างเป็นทั้งวิทยาศาสตร์เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษการงานพื้นฐานอาชีพการสังเคราะห์กลุ่ม หมายความว่าภาพเดียวได้หลายกลุ่มสาระนะครับ กระต่ายยืนขาเดียวกระต่ายขาเดียวนะฮะ อะไรครับ น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานี่มดแดงเนี่ยกินเหลือแต่ก้างเลย แล้วก็มดเนี่ยเขาก็ไม่เอามดนะคือเปลี่ยนเพื่อไม่ให้มันซ้ำซากบางครั้งเด็กเขาก็วิเคราะห์ของเขาเองผมว่าเป็นความฉลาดนะครับว่า วันนี้ครูได้เรียนรู้จากเด็กนะฮะ หวาน มีอะไรฮะ น้ำตาลใกล้มด นะฮะ แกะดำ นี่อันนี้อาจารย์ชอบ มาเหนือเมฆตอนแรกอาจารย์ไม่เก็ตเพราะว่าวินัยไกรบุตรเนี่ยไม่อาจารย์ไม่รู้ว่าเขาชื่อเล่นว่าอะไรแต่นี่เขาบอกว่ามาเหนือเมฆนะฮะว่า ชื่อเมฆนะฮะ อะไรฮะมึงอย่าไปไหนเนี่ยอย่าให้มันผ่านไปได้ ก้างขวางคอนะฮะคอคนด้วย หมูไปไก่มา bye bye เฮ้นะฮะหมูไปไก่มา นี่อันนี้ก็ดีฮะ อะไรนะ ไก่ได้พลอยตอนนี้อะไรครับ ขุนศึกขุนศึก เด็กก็ทำนะแบบว่า คุณเชอมาเนี่ยแกชื่อพลอยก็เอาไก่ได้พลอยวะเอา10 คะแนนผมก็ให้นะฮะ นี่อันนี้หงแดงลิเวอร์พูล เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะฮะ ตีสอง นะ กระต่ายไม้จัน เสือกระดาษ กินน้ำใต้ศอกโอ้โหเขาทำ นี่ อะไรนะฮะ ผีไม่มีสาร ช้าช้าได้ พาเล่มงาม นี่อันนี้ก็ดี คุณระพีพัฒน์อะไรแล้วพีพัฒน์คือใครผมก็ไม่รู้จัก ที่ไหนได้เขาบอกว่าเป็นดารา มีชื่อเล่นว่าน้ำเด็กมันก็คิดนะอาจารย์ดูนี่นะอันนี้น้ำพึ่งเป็นคำพ้องอะไรฮะพ้องเสียง เรือไททานิกแล้วก็เป็นอันนี้เป็นกฎจราจรนะฮะสุขศึกษาเสือนะฮะแล้วผึ้งตัวนี้ต้องเอาไปส่องกระจกเป็นวิทยาศาสตร์บวกเป็นคณิตศาสตร์แปลว่าในนี้นะผมรวมดูได้8กลุ่มสาระพอดีเลยภาพนี้ ข่าวโคมลอย นี่อาจารย์ภาพนี้อาจารย์ ก็ชอบ ปิดประตูตีแมวแล้วใส่หมวกกันน็อกนะฮะกลัวโดนตีกลับแต่ว่าแมวที่เขาเอามาเขาไม่เลือกแมวไทยแต่เลือกแมวโดเรมอนแปลว่าในใจเด็กมีนะอันนี้ก็ดี อะไรฮะ ม้าดีดกะโหลกแล้วเขาออกแบบดีนะหัวม้าเป็นนิ้ว นะ ตัวนี้อาจารย์บอกว่าหนูขอจับมือหน่อย เพราะเด็กคิดดีมาก กลับเนื้อกลับตัวทุกอย่างกลับหมดอาจารย์ meat แปลว่าเนื้อนะครับแล้วก็ต้องเอาไปส่องในกระจกซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์คำว่ากลับนะเราจะเห็นมันเป็นตัวจริงๆนะบางครั้งเด็กเนี่ยก็คิดเราก็ตามไม่ทัน นี่อันนี้อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นภาพที่น่ารักนะครับ อะไรครับ อะไรครับ กาในฝูงหงส์หงแดงลิเวอร์พูลอาจารย์ เด็กคนนี้เขาชอบฟุตบอลเขาชอบฟุตบอลนะ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเขากลัวว่าเราจะไม่รู้นะฮะ กาในฝูงหงส์ อันนี้ก็คือ อาจารย์ดูไปด้วยแล้วดูแบบประเมินนะฮะอาจารย์เราจำกัดด้วยเวลานอน กินบ้านกินเมืองอันนี้ก็ดีอาจารย์ แปลว่า ลิงตกต้นไม้ครับอาจารย์ไม่ได้ตกปลา ไม่ดูตาม้าตาเรือเก่งครับ อันนี้คืออะไรครับ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะฮะ อันนี้ก็ดีครับ ใจดีสู้เสือใจเนี่ยมันมีตัวดีอยู่ฮะใจดีสู้เสือนะฮะ หมาสอง หมาสองหมาสองร้างเก่งมากครับ อันนี้อาจารย์ก็ชอบโดยที่ เขาใช้ตัวตายตัวแทนใช้สัญลักษณ์นะฮะใช้สัญลักษณ์ ถ้าช้างเอางา อันนี้น่ารักมากเลยน่ากินมาก อะไรครับข้าวใหม่ปลามันปลาตัวนี้น่าจะมันจริงๆเพราะ